ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนหากุญแจห้องใต้ดินนะครับวงน้องที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะลงไปหานะครับวงน้องแล้วก็ไม่เจอนะครับเนาะบางคนเจอนะครับเนาะแบบว่าสองเกมสามเกมเจอครั้งหนึ่งนะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาบอกจุดลับนะครับเนาะที่แบบว่าลงไปแล้วเก็บได้เลยนะครับเนาะกุญแจนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากเปิดห้องใต้ดินนะครับเนาะมาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับวงน้องก็คือลงไปเก็บกุญแจนะครับเนาะเข้าไปเปิดห้องใต้ดินแล้วก็ฟาร์มของออกมายิงคนได้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าโกงจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือจุดที่พี่จะบอกนะครับเนาะก็คือมีทุกจุดนะครับเนาะก็คือลงไปเก็บได้เลยนะครับเนาะไม่ต้องไปหานะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะสรุปให้ดูนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไปหาทุกกล่องมาใน map แล้วนะครับเนาะว่ามีกล่องไหนบ้างนะครับวงน้องแล้วก็จุดลับนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถเก็บตาม map ได้หรือเปล่านะครับเราสามารถหาได้จาก airdrop หรือเปล่านะครับวงน้องพี่ก็ไปทำมาหมดแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะว่าสามารถเก็บได้ยังไงนะครับเนาะเราก็มีจุดไหนบ้างนะครับเนาะทำไมถึงมีกุญแจน้อยนะครับแล้วทำไมทุกกล่องถึงไม่มีนะครับเนาะจะมีแค่บางกล่องเดี๋ยวพี่จะมาตอบคำถามทุกอย่างเลยนะครับเนาะที่น้องๆถามมานะครับวงน้องแต่วันนี้นะครับเนาะก่อนที่จะไปหากุญแจนะครับวงน้องวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะไม่มีเพชรหรือว่าไม่มีตัวละครนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอ็กล็อกอีกหนึ่งตัวนะครับวงน้องก็สามารถรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับวงน้องมาเดี๋ยวพี่จะสอนหาละกันนะครับวงน้องกับกุญแจนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนนะครับเนาะที่กำลังหาในตอนนี้นะครับวงน้องก็คือจุดแรกเลยนะครับเนาะเมื่อเราโดดร่มลงมานะครับวงน้องก็ให้เรานะครับวิ่งมาตรงริมน้ำได้เลยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นตรงริมน้ำแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดแรกนะครับวงน้องที่แบบว่าพี่สอนหานะครับเนาะก็คือก่อนอื่นนะครับวงน้องก่อนที่จะไปเก็บกุญแจนะครับเนาะเราก็ต้องมีปืนสักกระบอกก่อนนะครับวงน้องเพราะว่าบางทีมีตัวหรือว่ามีคนอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะเราจะได้ยิงได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือการหากุญแจก็ง่ายนิดเดียวนะครับวงน้องให้เราหักซ้ายมาจะเจอกล่องทันทีเลยนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะจะมีกล่องอยู่ซ้ายมือหนึ่งกล่องนะครับวงน้องก็คือกล่องตัวนี้นะครับจะมีกุญแจทุกเกมเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแต่พี่เจอตัวนะครับวงน้องพี่ก็เลยแบบว่าไม่กล้าเก็บนะครับเนาะตอนนี้นะครับวงน้องเพราะว่าตอนลงมามีตัวนะก็แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ระวังกันด้วยนะครับเนาะช่วงนี้ก็แบบว่ากำลังฮิตเลยนะครับวงน้องกับการเก็บกุญแจนะครับเนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับวงน้องก็คือจะอยู่กล่องซ้ายมือแบบนี้เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเปิดมาจะเจอกุญแจแน่นอนนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะมีเกาะสามอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องเราก็มีกุญแจนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกุญแจห้องใต้ดินนะครับวงน้องก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็สามารถลงไปแล้วก็เก็บแล้วก็ไปเปิดฟาร์มของได้เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะกับการหากุญแจนะครับวงน้องก็อยู่ในกล่องนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือจุดแรกนะครับก็เป็นทางด้านของหมู่บ้านริมน้ำนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีกุญแจซ่อนอยู่นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าหนึ่งแมตช์นะครับเนาะจะมีกุญแจห้าดอกนะครับวงน้องก็คือเท่ากับว่านะครับเนาะเราเล่นแต่ละแมตช์นะครับวงน้องก็คือจะมีคนเก็บกุญแจได้ก็คือห้าคนเท่านั้นนะครับเนาะจากห้าสิบคนนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ามีตัวนะครับเนาะระวังกันหน่อยนะครับก่อนที่จะเปิดประตูนะครับวงน้องเพราะว่าเราเปิดไปแล้วนะครับเนาะก็คือเราอาจจะตายแล้วก็คนอื่นจะเก็บของเรานะครับวงน้องเออเราจะเสียเปรียบเลยนะครับเนาะก็คือก่อนที่เราจะเปิดเราต้องดูก่อนนะครับเนาะว่ามีคนรอบข้างหรือเปล่านะครับวงน้องก็คือให้แบบว่าทำท่าจะเปิดก่อนก็ได้นะครับวงน้องเราก็ถ้ามีคนยิงนะครับเนาะเราก็วิ่งหนีได้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าไม่มีนะครับวงน้องก็คือคลิกเปิดไปได้เลยนะครับเนาะด้วยกุญแจตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าสามารถเอาเพื่อนเข้าไปได้นะครับวงน้องหรือว่าเปิดให้เพื่อนเข้าไปก็ได้นะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ต้องนะครับวงน้องก็คืออย่าเพิ่งเปิดทีเดียวนะครับเนาะระวังตัวกันด้วยนะครับวงน้องเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังฮิตเลยนะครับเนาะก็คือจะมีศัตรูนะครับเนาะแบบว่ามองเราข้างๆตลอดนะครับวงน้องก็ระวังตัวกันด้วยนะครับเนาะถ้ามี ice wall ก็ตั้ง ice wall ดีกว่านะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเมื่อเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าในนี้นะครับวงน้องก็มีของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็ของนะครับวงน้องจะ drop เป็นแมตช์นะครับเนาะก็คือแบบว่าแมตช์หนึ่งนะครับเนาะอาจจะดีแล้วก็แมตช์หนึ่งอาจจะไม่ดีนะครับเนาะแต่พี่ได้นะครับวงน้องก็ของดีอยู่นะครับเนาะก็คือมีเกราะมีหมวกนะครับเนาะมีปืนเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วต้องมีคนถามพี่แน่นอนนะครับเนาะว่ากุญแจสามารถหาได้จากกล่องอย่างเดียวหรือเปล่านะครับวงน้องก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะกุญแจสามารถหาได้จากกล่องอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเนาะ airdrop ไม่มีนะครับวงน้องแล้วก็ตู้ซื้อก็ไม่มีนะครับเนาะพี่ไปทำมาหมดแล้วนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็หาได้จากจุดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็เป็นจุดแรกนะครับวงน้องที่แบบว่าหาได้นะครับเนาะมาทำแบบนี้จะเสียเวลานะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ขึ้นจุดให้ดูดีกว่านะครับเนาะก็คือจุดแรกนะครับวงน้องก็คือพี่สอนหาเมื่อกี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหมู่บ้านริมน้ำนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถลงมาเก็บกุญแจได้เลยนะครับเนาะแล้วก็จุดที่สองนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของเกาะแก้วนะครับเนาะที่แบบว่าไปเปิดกล่องนะครับเนาะแล้วรับกุญแจได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นจุดที่สองนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้น mark แดงๆให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องว่าแต่ละจุดมีจุดไหนบ้างนะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับวงน้องก็คือจุดที่สองนะครับเนาะก็สามารถไปเปิดแล้วก็รับกุญแจได้เลยนะครับเนาะแล้วก็จุดที่สามนะครับวงน้องจะอยู่โคตาตัวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือจุดที่สามนะครับเนาะสำคัญมากๆนะครับวงน้องก็คือเราสามารถรับกุญแจได้จากโคตาตัวนะครับเนาะแล้วไปเปิดได้สองที่นะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับจะมีทางด้านของพีคนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของหน้าสะพานระหว่างเกาะแก้วกับโพชินกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสามารถไปเปิดได้สองที่เลยนะครับเนาะแต่รับกุญแจได้ที่ โคตาตัวนะครับวงน้อง แล้วก็จุดที่สี่นะครับวงน้องก็คือสำหรับจุดที่สี่นะครับเนาะสามารถหาได้จากแคปทาวนะครับวงน้องก็คือแคปทาวนะครับเนาะจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่แบบว่าสามารถหาได้นะครับวงน้องก็คือจะมีกุญแจซ่อนอยู่นะครับเนาะถ้าใครอยากได้กุญแจนะครับวงน้องก็อยู่ที่แคปทาวนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้กุญแจนะครับวงน้องแคปทาวก็มีหนึ่งดอกนะครับเนาะหรือว่าหนึ่งกุญแจนะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจุดสุดท้ายนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของอู่เรือนั่นเองนะครับวงน้องที่แบบว่าเป็นจุดสุดท้ายนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้กุญแจนะครับวงน้องก็จะมีห้าจุดตามนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือห้าจุดนี้นะครับเนาะลงไปแล้วได้ชัวร์เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าลองไปหากันดูได้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าการหากุญแจนะครับเนาะจะสามารถหาได้จากในกล่องเท่านั้นนะครับเนาะจุดอื่น airdrop นะครับเนาะหรือว่าตู้ซื้อหรือว่าตาม map จะไม่มีนะครับวงน้องเปิดกล่องหาเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็กล่องที่มีกุญแจนะครับเนาะวันนี้พี่ก็มาบอกแล้วนะครับวงน้องก็มีถึงห้าจุดเลยนะครับเนาะที่พี่มาบอกนะครับวงน้องแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะหนึ่งแมตช์หรือว่าหนึ่งเกมจะมีคนได้กุญแจห้าคนเท่านั้นนะครับเนาะเพราะว่ามีที่เปิดห้าที่เท่านั้นนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้กุญแจนะครับวงน้องก็คือพี่มาสอนหาแล้วนะครับเนาะกุญแจนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหายากมากๆครับเนาะเพราะว่าบางคนยังไม่รู้จักหานะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่ามาบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถหาได้จากจุดไหนบ้างนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือหลายคนนะครับเนาะลงมาแบบว่าไม่ได้กุญแจนะครับเนาะไปได้กุญแจตอนที่แบบว่าของครบแล้วนะครับเนาะเปิดไปก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับวงน้องเพราะว่าห้องใต้ดินนะครับเนาะไม่ได้มีของแรงอะไรขนาดนั้นนะครับวงน้องก็คือถ้าเราได้กุญแจตอนแรกนะครับเนาะไปเปิดนะครับวงน้องเราจะได้เปรียบนะครับแต่ถ้าเราได้ตอนหลังเกมนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากุญแจก็ไม่มีผลเลยนะครับเนาะเพราะว่าของในนั้นก็ไม่ได้แลเท่าไหร่นะครับเนาะก็คือเป็นปืนทั่วไปเลยนะครับวงน้องก็คือเป็นปืนทั่วไปที่เราเล่นเลยนะครับเนาะตามแบบสามารถหาได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครอยากลองเปิดนะครับเนาะอยากดูว่าวิธีการเปิดหรือว่าอลังการแค่ไหนนะครับวงน้องก็สามารถไปเปิดได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องกับจุดหากุญแจนะครับเนาะวันนี้พี่ก็มาสอนหาแล้วนะครับวงน้องก็ถือว่าหาได้ห้าดอกกันเลยทีเดียวนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วชอบคลิปแนวนี้นะครับวงน้องกับการหาโทเค็นกับการหากุญแจแบบนี้นะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าเข้ามาแล้วนะครับวงน้องยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับก่อนที่จะจากลากันไปนี่นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะคนไหนอยากสนับสนุนพี่นะครับวงน้องก็คือไม่ต้องเสียตังค์ donate ไม่ต้องเสียตังค์แบบว่าให้พี่เลยนะครับวงน้องเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับวงน้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับวงน้องพี่แค่ต้องการกำลังใจนะครับเนาะแล้วก็ดูคลิปพี่ให้จบนะครับวงน้องเวลาพี่อัพคลิปลงไปนะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า คนไหนดูคลิปพี่จบนะครับเนาะพี่ก็มีของตอบแทนให้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นการแจกเพชรให้นะครับวงน้องเราก็แจกตัวละครให้นะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับวงน้องพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็มาสอนหากุญแจนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับวงน้องอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำการแจกฉลองสองแสน sub อยู่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย